เอ๊ะตะกี้ที่เพจเอ่อพอพูดถึงเรื่องอัจฉริยะตะกี้เพจอัจฉริยะก็พูดอะไรทนายต้มต้มอะไรทนายต้ม เขาบอกทนายต้มจะมีข่าวใหญ่สองสามวันนี้ เขาบอกเป็นทนายดังๆดังมากเลยนะถ้าเห็นในทีวีตอนนี้ดังมากทนายคนเนี้ยนะอัจฉริยะบอกเป็นทนายต้ม นะเขาใช้คำว่าต้มต่อเต่านะต้ม ทนายต้ม ตอนแรกเป็นทนายผู้เสียหายนะครับไปทำคดีให้เขา แล้วก็ แพ้คดี ศาลยกฟ้อง แล้วก็ทนายต้มอัจฉริยะบอกอ้าวย้ายย้ายค่าย ไปเป็นทนายให้กับ จำเลยแทน นะทนายต้มที่อัจฉริยะก็โพสต์ผมไม่รู้หมายถึงใครนะแต่เขาบอกคนนี้ออกทีวีบ่อยช่วงนี้จะเห็นใหญ่นายต้ม นะผมก็ไม่รู้ว่าใครชื่อนายต้ม นะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแฉละวันสองวันเนี่ย นะครับว่าทนายต้มเนี่ยตอนแรกก็เป็นทนายผู้เสียหายตอนนี้ย้ายไปเป็นทนายจำเลย นะเขาบอกว่ารับจ้างว่าความทางผู้เสียหายเสร็จพอผู้เสียหายแพ้ได้เงินได้ทองไป มากพอสมควรแล้ว นะก็แพ้เสร็จก็ทิ้งคดีเลยทิ้งคดีย้ายไปอยู่ฝ่ายจำเลย นะครับ นะแล้วเสร็จแล้วก็พอต่อมา ในชั้นอุทธรณ์ นะ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับ นะผู้เสียหายชนะคดี นะครับ นะก็เป็นไงเอาไปโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก ตัวเอง นะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำคดีจนชนะในศาลอุทธรณ์ เห็นเห็นอัจฉริยะโทรศัพท์มาเล่าให้ฟังบอกโอ้โหทนายต้มนี่มันโอ้โหโคตรชั่วเลยนายต้มนะอย่าไปแปลไปอย่างอื่นนะ นะครับเขาชื่อต้มนายต้มผมไม่รู้ใครต้ม ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยไปรับจ้างรับเงิน รับจ้างว่าความเห็นอัจฉริยะเขาโพสต์นะผมไม่อ่านนะผมไม่รู้ใครนะไม่รู้เลยผมเนี่ยไปอ่านนะว่าก็รับว่าความตอนแรกเป็นโจทย์ นะพอพอว่าความโจทย์เสร็จแล้วก็แพ้ก็ย้ายมาเป็นฝ่ายจำเลยเออดีนะพออ่าชั้นอุทธรณ์โจทย์ชนะแต่เขาไม่ได้จ้าง ทนายต้มเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าโทรไปถามเขาว่าศาลตัดสินว่าไงเอามาโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก เหมือนทำนองว่าตัวเองว่าความชนะในชั้นอุทธรณ์เออในต้มนะนี่คือในต้มนะ ใครก็ไม่รู้ในทนายต้มเขาบอกดังมากเห็นหน้าแล้วรู้เลยเห็นหน้าแล้วก็อ๋อ อ๋อเห็นหน้าแล้วอ๋อ นะครับ ใครก็ไม่รู้ ก็ไปย้ายไปอยู่ฝ่ายจำเลยแทนนะครับแล้วตอนนี้ตอนหลังนี่ก็เปลี่ยนใหม่ก็เป็นอะไร อ่าพอไปอยู่ฝ่ายจำเลยเรียบร้อยเขาก็ไปเอา อ่าข้อมูลที่เคยบันทึกเสียงบันทึกภาพของฝ่ายโจทก์ไว้แอบแอบบันทึกเสียงไว้ แอบแอบอัดอัดเสียงเอ่อไว้เรียบร้อยแบล็กเมย์ลูกความตัวเองตอนนี้ก็เอาข้อความนี้ไปให้ฝ่ายจำเลย เพราะฝ่ายจำเลยได้เอ่อพยานหลักฐานทางฝ่ายโจทก์เพราะตัวเองเคยเป็นฝ่ายโจทก์มาก่อน โอ้แม่งทำมาหากินเก่งไว้พวกนี้นะ ทำมาหากินเก่งในในต้มเนี่ย นี่ผมผมไปดูที่เพจเขานะ ผมก็เล่าตามเขาเป็นเรื่องของพฤติการแต่เป็นใครก็ไม่รู้ในต้ม นะ ก็หลังจากนั้นก็เอาข้อมูลที่แอบบันทึกเสียงไว้เวลานะแอบบันทึกบันทึกเสียงลูกความแบล็กเมล์ไว้เอาไปให้ฝ่ายจำเลยตอนแรกเป็นทนายผู้เสียหายตอนหลังตอนหลังย้ายไปอยู่ฝ่ายฝ่ายโจร เอาคลิปเสียงไปก็ไปให้ทางจำเลยจำเลยก็เลย มาฟ้อง ลูกความตัวเอง ฟ้องพยานนะครับที่ไปเบิกความ นะครับฟ้องตำรวจฟ้องผู้กำกับฟ้องพนักงานสอบสวนเพื่ออะไรตบทรัพย์ ตบทรัพย์เรียกตังค์โอ้โหฟังแล้วแม่งไอ้เหี้ย ผมไม่รู้ว่าแม่งทนายหรือโจรก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ เอออัจฉริยะนี่แม่งเก่งไม่รู้แม่งไปขุดมาจากไหนนะ กูละกลัวมึงเลยละแบ็คโฮเนี่ย นะผมไปดูที่โพสต์ก็ไม่ไม่รู้หมายถึงใคร เขาบอกผมเลยถามว่าใครวะโอ้โหผมบอกไม่ได้แล้วครับอาจารย์ นะเออบอกไม่ได้ นะบอกไม่ได้เดี๋ยวแถลงข่าวทีเดียวเลยเขาก็จะนัดแถลงข่าวโอ้ดังแล้วครับ นะครับดังมากเลยทนายคนนี้นะครับ นะ นะครับให้เงินไป นะเรียกค่าจ้างว่าความก็สัญญาก็ไม่ทำครับเพราะว่าทนายต้มคนนี้เห็นอัจฉริยะเขาบอกนะไม่ชอบทำสัญญาจ้างว่าความ เพราะมันจะมัดตัวเองเข้าไปไหมเขาเรียกอะไรหยิบสด หยิบสดสด ใบเสร็จไม่ต้องออกอืมนะหยิบสดเพราะหยิบสดนี่เป็นไงไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องออกใบเสร็จ สัญญาจ้างว่าความไม่มีหยิบสดไป นะ นะค่าจ้างเท่านี้อ่ะสมมติ นะอ่าอยากจะได้เงินจากลูกความสักล้านหนึ่งก็ไปไงอ่านะห้าแสนเป็นค่าทนาย นะอ่านี่ในในต้มนะอัจฉริยะเขาเขาโพสต์อ่ะ ห้าแสนค่าทนายอีกห้าห้าแสนนี่ไปไงเอาไปจ่ายให้พยานเบิกความเพราะว่าค่าเบิกความห้าแสนบาทแต่ถึงเวลา <laughs> นายต้มเท่าไหร่จ่ายพยานสามแสนอีกสองแสนก็ไปไงเม้มไหม เม้มไหม นะครับก็เห็นนายอัจฉริยะเขาจะพามาแถลงข่าว นะครับนะนายต้มนี่ไม่ธรรมดาแกมีวิธีการหาหาเงินดีมากเลย แรกๆก็เป็นทนายผู้เสียหายพอ พอสูบเงินเสร็จปุ๊บก็ไงย้ายซิมเป็นคนสองซิมย้ายไปฝ่ายจำเลย นะครับอ่ารับจ้างจำเลยแทนไป เออนะเขาบอกนายต้มนี่รวยนะ ฐานะดี ฐานะการเงินดีอ่ะ ในต้มเนี่ย เออเป็นคนเอ่อฐานะการเงินดี ส่วนหน้าตาจะดีหรือไม่เนี่ยผมผมไม่รู้มันหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้อัจฉริยะนี่แม่งสรรหาจริงเลย นะครับก็อีกไม่กี่วันครับจะแถลงข่าวใหญ่ นะ นะครับแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนายต้มครับทั้งผู้เสียหายทั้งอะไรเขาจะมาแถลงแถลงข่าวผู้กำกับที่เขาโดนฟ้องก็จะมานั่งแถลงข่าวพนักงานสอบสวนพยานโดนฟ้อง เขาก็จะมาแฉเรื่องนายต้ม นะคนสองซิม เร็วๆเนี่ยข่าวใหญ่เลยหลักฐานมัดแน่นเลย นะครับ นะเราไม่รู้เป็นใครรู้นายต้มนะ นะก็ฝากติดตามข่าวนะอีกไม่กี่วันเนี่ย นะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับนะแล้วได้ข่าวว่าพออัจฉริยะโพสต์ว่า นายต้มเนี่ยคนสองซิมเนี่ยหมายถึงว่าตอนแรกๆเป็นทนายฝ่ายโจทก์ตอนหลังก็เป็นทนายฝ่ายจำเลยเนี่ยคนคนสองซิมคนเนี้ย ก็มีทีมงานทนายพวกเขากลุ่มเขา นะครับร่วมร่วมขบวนการด้วยเดี๋ยวเขามานั่งแถลงข่าวฮะ นะคนสองซิมคือเป็นทนายโจทก์เสร็จแล้วเป็นทนายจำเลย นะพอเป็นทนายจำเลยเสร็จแล้วไม่พอครับฟ้องโจทก์ด้วยโอ้โห นะบางคนก็เรียกอะไรเนรคุณบางคนก็ผิดจรรยาบรรณไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะคือคือคือในต้มไม่รู้เป็นใครอะ และ อัจฉริยะบอกเมื่อสักครู่นี้นายต้มผวาครับหลังจากอัจฉริยะโพสต์โทรศัพท์ไปหาผู้กำกับครับเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ทำไมอัจฉริยะรู้เรื่องของเราแล้วเหรออ่า นะครับเรื่องของเราเนี่ยที่เราเปลี่ยนซิมเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยตายห่าแล้ว นายต้มโทรไปหาผู้กำกับแล้วครับ โทรไปแล้ว นะครับ เริ่มเกิดอาการผวาคุก ผวาว่าตัวเองอาจจะต้องติดคุกติดตารางครับอาจจะไปยื่นหนังสือที่ศาลก่อนนะครับ ว่าถ้าจะออกหมายสับหมายจับต้มนะครับยังไง ช่วยแจ้งด้วยนะต้มจะไปก่อน <laughs> ว่าแล้วก็จุกรูอีกไม่กี่วัน นะครับก็จะมีข่าวใหญ่มากบข่าวต่างๆที่กำลังดังอยู่ นะโดย อัจฉริยะเรคคอร์ด นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับไปเรื่องอื่นครับ นะนะครับ สบายสบายนะครับ นะก็บอกแล้วนะ อยู่ในสังคมโซเชียลเนี่ยนะรู้จักผมกับอัจฉริยะสองคนนี่สบายแล้วนะ นะเราสองคนนี่ไม่ต้องห่วงแล้ว จอมแฉจอมอะไรเลยอัจฉริยะเปิดเดชากระทืบซ้ำมันเป็นนโยบายของเราสองคน <laughs> จุกรูนะครับนะนะครับนี่เล่าให้ฟังนะอีกไม่กี่วันมีข่าวใหญ่ เดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอัจฉริยะ พระเอกตัวจริงบางคนถามว่าทำไมอาจารย์เดชาไม่ออกนอกหน้าออกนอกหน้าแล้วกูแก่แล้วกูอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ รอกระทืบซ้ำอย่างเดียวพอกระทืบซ้ำ ชอบไหมชอบไหมชอบไหมนะนะอีกไม่กี่วันนะ นะเราก็จะกระชากหน้ากากนายต้ม มีหลักฐานการโอนเงินแชทอะไรต่างๆคลิปเสียงพร้อมนายต้ม นายต้มผวาครับนายต้มเนี่ยจะเป็นคนผวา นะนะเนี่ยพอมีการโพสต์ปุ๊บเนี่ยแกจะแกจะร้อนตัวในในในต้มเนี่ย ทุกคดีที่นายอัจฉริยะไปกล่าวหาในต้มเนี่ยแกจะร้อนตัวคือคือแกจะไม่นิ่งอ่ะ นะพอรู้ว่าไงไงกูคุกเนี่ยแกจะผวาคืออาการในต้มเนี่ยแกจะแปลกๆแกจะตีแกจะร้อนตัว พฤติกรรมจะสังเกตง่ายแกจะออกอาการเก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่คือคือตอนนี้แกเก็บทรงไม่อยู่ตอนนี้โทรหาแล้วผู้กำกับ อัจฉริยะทำไมรู้เรื่องของเราได้ไงที่เราตกลงกันไว้ <laughs> ชิบหายแล้วกู เออกูก็รอกระทืบซ้ำเท่านั้นนะมันเป็นภารกิจของผม ผมไม่ชอบออกหน้าไม่ชอบออกสื่อ